เส้นสีเหลือง
ต่อไปเป็นการวิ่ง แปดสิบ เมตรนะคะระดับประถมแล้วเริ่มจากป .หนึ่ง
เออถอยลงไปเองปังปั ง
ค่ะอ่าพร้อมพร้อมไป
ไป เออชอบตัวเองเออมันต้องอย่างนั้น
อ่าต่อไปผู้หญิง
ยกมือขึ้น
ผู้หญิงป .หนึ่ง
เอ๊ะ
ผู้หญิงป .หนึ่ง
เอ๊ะปุงกีไป ไปดูช่องตัวเองดูช่องตัวเองด้วยอย่าเบียดกันนะจักรวาลเออ
ต่อไปป .สองป
ยกก้นขึ้น
.สอง
เลโก้ยกก้นขึ้น
โอ้ยพร้อมพร้อมพร้อมเร็ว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 
เร็วดูช่องตัวเองด้วยเร็วเร็ว
ผู้หญิงป .สอง
ไป ดูช่องตัวเองเร็วเร็ว อย่าตัดลูก
ต่อไปป .สาม
เร็ว เร็ว ไป เร็ว
ต่อไปป .สี่
ไป เร็ว เออไปเออ
ไปป .สี่
ดูดู
ป .สี่ หญิง
ระวัง เร็วไป โอ้โหสูสี
ต่อไปปห้า
หน้ามองตรงอย่างเดียวไม่ต้องมองหน้าครูกวาง
ปห้า ผู้ชาย
ระวัง ไป เร็ว ไอ้ เร็วเร็วเร็วโอ้โห
ต่อไปป .หก ชายค่ะ
มาดูรับรุ่นใหญ่ ไป เร็วโอ้โห
ไปป .หก หญิงค่ะ
ไป เร็วไอ้ยา เลยยาโอ้โห
ไปป .หนึ่ง วิ่งหนึ่งร้อยเมตรนะคะ
เร็วอีเกลสับขาลอง โอ้โห
ต่อไป
ไป
หนึ่งร้อยเมตร
เร็ว
ป .หนึ่ง หญิ
เร็ว
ง
โอ้โห ไม่ต้องไปดูเขาดูหน้าวิ่งชนมาเลยไม่ต้องเบรกวิ่งชนไปเออเร็วไป ลุยเอ้ย
ต่อไปป .สาม ชายหนึ่งร้อยเมตร
ไปเร็วอย่าตัดลูกอย่าตัดลูก
ต่อไปป .สาม
ไป
ผู้หญิงหนึ่งร้อยเมตร
เร็ว ก้าวยาวเร็วเร็ว เร็ว
ต่อไปป .สี่ ผู้ชายค่ะ
ไป ลุย
พีสู้สู้พีสู้สู้พีสู้สู้
อ้ามเตะย้อนตายแล้ว
ต่อไปผู้หญิงป .สี่ ค่ะ
ไป เร็วก้าวยาวขายาวขายาว
ต่อไปป .หกผู้ชาย
ไป เร็วแฟมแฟมวิ่งตามตัวเขาทำไม
ต่อไปป .หกหญิงค่ะ
ไป ก้าวยาว อ๋อขายาวขาสั้นมันเป็นยังไงขาสั้นแสงได้ไง อ๋อเร็ว เร็ว เร็ว เร็ว
ป
ไป
หกปหกหญิง
เร็วขายาวขายาวอย่าเบียดกันขายาว โอ้โห กินเร็ว เร็วไอ้โค้งแล้ว เอ้ยไว โอ้โห ลูกครึ่งได้สับดูท่าสับดิลูกครึ่งโอ้โหสีฟูว่าไงสับมือโอ้โหชนไปเลยลูกมาต้องมองข้างหลังข้างหน้ายังไงฮันเร็วฮันเร็วฮันเร็วเร็วโอ้โห
ปหนึ่งหญิงสองร้อยเมตร
อะไร ไป เร็ว เร็ว ตีโค้งดูโค้งด้วยดูโค้งด้วย
สองร้อยเมตร ปสอง
เร็ว เออ
ปสองหญิงเอ้าทำไมไม่วิ่งล่ะคะสีชมพูหยุดทำไม
ไปเร็ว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 ตีโค้งเร็ว
สองร้อยเมตรหญิงปสอง
เร็ว จะรออะไรจะรอเพื่อนมาแซงแล้วเร็ว เออ
ต่อไปปสามนะคะสองร้อย
เอ้ ยมันจะรอทำไม
โอ้ยเร็วๆไอ้ตุ๊ด
โอ้ย
โอ้ยวิ่งเลยวิ่งเร็วๆ
เร็วเร็ววิ่งแบบอุลตร้าแมนวิ่งแบบอุลตร้าแมนชินจัง เอ้ย
อ่าต่อไปผู้หญิงค่ะ
เร็ว เร็วสับขาสับแขนหมูสับสับหมู ลุย เอ้ยกระโดดข้ามด้วย ระวัง
ไปปสี่ชายสองร้อยเมตรนะคะ
ไป เร็วสับมือเร็วสับมือให้ไว เร็วไป ลุย เร็วลุย เอ้ย
ต่อไปผู้หญิงปสี่
ไปเร็ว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 หน้ามองตรงสับแขนให้ไว สับแขนให้ไวสับแขนให้ไว เร็วชน ตรง
ต่อไปปห้าผู้ชายสองร้อยเมตร
ไป เร็ว เร็ว เร็ว
เชฟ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 
เร็วโอ้โห มีแต่คนไป
ต่อไป
เร็ว
โตปห้า
เร็ว เร็ว
โอ้ยขา
เร็วขายาวดูนะ เอ้ย เร็วไอ้เทลสับไว้เทลเทลแทงตัวอยู่เลยเทลเร็วอ่าฮะ
ต่อไปผู้หญิงปหกสองร้อยเมตร
ไป เร็วสับเร็ว เร็ว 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 เร็วเร็ว เร็ว เร็ว เอาไปเร็วไปไม่ต้องไปดูเขาเร็ว
แล้วมึงอย่าไปส่องอีกวันนั้นกูจะขอด่ามึงแต่วันนั้นกูยังใช้ส่อง ตอง
ไปเร็วลุย สู้เขาแล้ว เอาไงส่งไม้ไปแล้ว วิ่งต่อเร็วก้าวยาวสีเขียว กลับมาแล้วเร็ว ไป เร็วสีเขียวสีส้มเร็ว
แข่งขันวิบากนะคะ
ไป เร็ว ระวังไม่ต้องใกล้กันไม่ต้องเบียดกัน ไม่ไหว มาเร็ว เออสีเขียวเนี่ย เซอร์แล้ว ขยับออกมาไกลๆเนี่ยให้เต็มลานเนี่ย เนี่ยชี้ไหมเนี่ยชี้ มายืนตรงนี้ เออ
เร็ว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 
เอาคิวเอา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 เช็คเช็คเอาเอาชายเขียวเอาชายเขียว เอาเอาเอาไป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 เอาไปแล้
เช็ค
ว
โอ้ นี่แหละเขาได้เหรียญทองกันก็เขาเล่นกันอย่างนี้แหละ
เร็ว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 
เอาเอาซิกแซกนะซิกแซกนะจับอยู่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 นะไม่ใช่กระโดดปึ้ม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 นะ
วิ่งมาแล้วนั่งลงที่วิ่งมาแล้วนั่งลง
เออเออเอาไปแล้วพี่แบงค์ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออไปชี้ เออเออไปเรียบร้อยดีสีเขียว
มาแล้ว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 โอ้
สองชั่วโมง
ชมพูนำแล้วชมพูชมพูปั๊บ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  เอาแบงค์แบงค์เหนื่อยแล้วแบงค์หอบแล้วแบงค์หอบแล้วไปเลยถึงเข้าเส้นชัย
ไปแข่งวิบากหญิ
เร็ว รอดไปก้ม
ง
ตั้มประตูครูเหล็กครูหักอยู่เลย กระโดดไป
กระโดดลงบ่อน้ำมรณะต่อไป
เออเออ กระโดดข้าม
กระโดดข้ามรางรถไฟ
ปุ้ม บุ้ม
วิ่งไปซิกแซก
ซิกแซกวิ่งตุ๊บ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  หายไป เออดูสีตัวเองลืมตาดูด้วยสีตัวเองอยู่ไหนเออไปนั่ง
ดูด้วยดูด้วยแย่งลูได้ลูได้มาเลย
มาไม้สามมา
อ่าอ่าอ่าโอ้
ไม่เป็นไรลุกเออ
เอาต่อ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 
เร็วนี่แหละเขาเรียกว่าวิบากของแท้ สีเขียวอยู่ไหน เร็ว ดูดูสีตัวเองยืนอยู่ตรงไหนดู นั่งลงนั่งลงยังไม่ได้เรียกอ่ะ อืม
ตัดลู่ในดิตัดลู่ในดิจะได้
ลูไหนลูไหนลูไหน อ่าเร็วเร็วเขียวเร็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 วเขียวมาแล้วเขียวมาแล้วตามด้วยส้มตามด้วยส้มตามด้วยช พูตามด้วยน้ำเงินเร็ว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 เตรียมเลยเตรียมเลย
เร็ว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 สีเขียวนำโด่งโอ้โห
โอ้
เออไป
ย
ระวังระวังเวลาโดดให้
แล้วส้มนำโด่ง
โอ้ย
ระวัง
แล้ว
ระวัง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 ลื่นระวังระวัง
โดดลงน้ำให้ระวัง
เออเอาเขียวมาแล้วเขียวมาแล้วเขียวมาแล้ว
บอกแล้วโดดลงน้ำให้ระวัง
โอ้ยลื่นอีกแล้วเนี่ยลื่นอีกแล้วลื่นอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม
เอาแล้วเขียวมาแล้วตามด้วยส้มน้ำเงินชมพู
เร็ว
เอาละเอามุกเอามุกเอา
เร็ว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 สีส้มเร็วสีส้มเร็ว
เอามุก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 
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่น
อ้าวต่อไปปออะไรลูกปสามปสาม
ระวังระวังเบา
กระโดด เบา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 
ลุยช้าๆเออ
รอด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 
รอดไป เออ
เออ
มาแตะมือน้องสีแดงวิ่งเอออ้อมอ้อมวิ่งอ้อม เอออย่างนั้นแหละแตะมือไหนสีแดงไปต่อเลยนั่งลงเสร็จแล้วนั่งลงไปวิ่งไปต่อ ไปวิ่งไปเสร็จแล้วนั่งลง ช้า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 ๆลงน้ำช้าช้าๆลูก สีเขียวหนักกางเกงไปลงไป มับ มับหนักกางเกงแล้วเรียบร้อยมา
เร็วๆบัตเตอร์บัตเตอร์
เร็ว ไม่ต้องรอดหรอกนิดเดียวสูงกว่าอีก เร็วสีเขียวมาแปะออโต้ไปนั่งแต่แล้วนั่งลงออโต้ มาสีไปเขาต้มมัดไปเร็วๆเขาต้มมัด ลงน้ำเบาๆช้าๆต้มมัดเบาๆ รอด แตะมือเร็วค้างแตะมือ
เอาเร็ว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 เอาส้มนำส้มนำ
ไป ค้าง เออ
ต่อไปชมพูปังปอนแล้วเขียว
เบาๆแล้ว ปักบอลเบรกปักบอลเบรก ปักบอลเบรกลงน้ำมาลงน้ำเบาๆ
อ่า เบาๆลูกอย่าโดดอย่าโดด
ไป เร็
มาแล้วชมพูมาแล้วชมพูตามด้วยส้ม
ว อ้าว ไม่เป็นไรเร็วเร็วเร็ว
ไม่เป็นไรปอเร็ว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 
เร็วเหรียญทองแดงเร็วสีเขียวแซงมาแล้วเอ
ไปเลยเส้นชัยเส้นชัยเส้นชัยส้มเข้าเลย
เส้นท้ายปักบอลเออ
อ่ะตามด้วย
มาเออมาเร็วเร็วเร็วแสงนี่สีเขียวมึงแซงมาเนี่ยแซงไปแซงไปแซงไป แม่เอ้ยเร็ว
วิบากหญิงปสา
น้ำแข็งกระโดดเบาๆเบาๆน้ำแข็งเออลงน้ำช้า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 
ม
ช้าช้าช้าๆเออเออน้ำขิงอมน้ำแล้วบ้วนออกมา เร็วรอดมา เร็ววิ่งอ้อมวิ่งอ้อมปุ๊บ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 มาไปสองมาสิ เร็วแปะมือแปะมือสีตัวเองแปะมือสีตัวเองตามหมูแดงโอ้โหหมูแดงไม่ดูเพื่อนเลย มั่วจริงหมูแดงเอาลงน้ำเบาๆเบาๆลูกเบาๆเออมาไม้สามมายืน
ไปลู่ในเลย
เนี่ยมายืนตรงไหนอ้าวเมียวแตะมือเตรียม เดี๋ยวสีน้ำเงินแตะ ปุ้งกีมุดน้ำเลยนะถึงน้ำอ่ะปุ้งกีมุดเลยเด้อไป เร็วปุ้งกีไปแล้ว เร็วไปสีชมพู ไปลูกกูตีลังกาหนึ่งที เร็ว ค่อยๆลงค่อยๆ เร็ว
อ้าวน้ำเงินมาน้ำเงินมาน้ำเงินเตรียม
เออ
เอาเลยแล้วเอาเลยแล้ว
เตรียมน้ำเงินเตรียมมาแล้ว
ข้าวเหนียวเตรียมแปะเลยข้าวเหนียวแปะ เร็วไปไปนั่งปุ้งกี สีส้มแปะไป
ชมพูเขียวเขียวระวังเขียวเขียวเขียวแล้วเร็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 ว
ไป เมียวเร็วๆโอ้โห วิ่งไปหัวเราะไป ระวังระวังไอ้อ้อม ออมสินระวัง เออจุ่มรอกันก่อนอย่าเยี่ยวนะขอร้องอย่าเยี่ยวเร็วข้าวเหนียวมาเร็วข้าวเหนียวข้าวเหนียวโซหลงแล้วจักแถวเลย เลยเร็วเร็ว เร็วโดนไปเข้าเส้นเร็วเร็วสีชมพูเร็วสีเขียวแซงเอาสีแซงเอาสีแซง